กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิวอัปเดตเปิดในส่วนของตัวร้านค้า Lucky Box อันใหม่อ่าซึ่งในตอนนี้ผมก็มีอัปเดตเข้ามาถึงสองร้านด้วยกันนะก่อนหน้านี้ก็คือในส่วนของ skin ปืน ซี บี อาร์ สี่ ตัวใหม่ที่มาในรูปโฉมแบบว่า ใช้ได้ครับผม สีส้มร้อนแรงแดงฤทธิ์เดชนี่แล้วก็อีกอันหนึ่งครับผม เป็นในส่วนของตัว skin ปืน icr1 skin ไม้ ก่อนอื่นต้องบอกว่าในซีซั่นนี้เนี่ยทีมของซีซั่นเนี่ยเป็นทีมที่เกี่ยวข้องกับ element นะผมก็คือพวกธาตุต่างๆด้วยนะ โดยถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆผม skin ปืนใน Battle Pass ในคราวนี้เนี่ยมันจะเรียบๆครับผม แต่ว่ามันจะเป็นทีมที่ใน element ธาตุต่างๆ ก็จะมีหลักๆครับผมดูได้ตามนี้เลยอ่ากระบอกแรกเลยผมกับ skin ของปืนใหม่อากัสผมก็จะเป็นทีมที่อยู่ใน element ที่เป็นตัวธาตุไม้ผมมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปต้นไม้ แล้วก็ตัวปืนเนี่ยก็จะเป็นด้ามจับที่เหมือนกับเป็นรากไม้ว่ากันมาอ่ากับตัว แอล เค ยี่สิบสี่ ผมก็จะเป็น element ที่เป็นพวกธาตุดินนะผมอ่าเป็นรูปภูเขาอ่าแล้วก็จะรอบปืนเนี่ยจะมีเป็นตัวเหมือนกับเกล็ดแร่ปรากฏขึ้นมา ถัดมากับโฮเกอร์สองหกครับผมก็จะเป็นปืนที่เป็น element ที่เป็นตัวธาตุน้ำครับผมลักษณะของตัวปืนเนี่ยก็จะเป็นรูปคลื่นอ่าและปืน เอส เค เอส ผมก็จะอยู่ใน element ที่เป็นตัวธาตุไฟอ่าปืนก็เป็นเหมือนสีแดงเพลิงที่เป็นลาวา และก็เฟเนตครับผม อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของตัวธาตุดินนะผมนี่แบบสวยๆนะก็อันจริงเป็นทองก็ได้เหมือนกันนะอันเนี้ย และนั่นก็เลยทำให้ส่วนใหญ่ของ skin ปืนที่จะอยู่ในซีซั่นนี้เนี่ยใน Lucky Draw หรือว่าในพวกกล่องเซ็ตเนี่ยมันก็จะเป็นพวก element นะผมอ่าก็อย่างเช่นตัว icr1 ตัวใหม่ล่าสุดนี้ผมเป็นตัว skin บอนไซเป็นธาตุไม้นั่นเองนะคือถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skin ที่ดูแปลกอ่าน่าเก็บน่าสะสมนะเพราะฉะนั้นเราก็มาเปิดกันหาได้ดีกว่า อ่าโดยภายในช่องจะมีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ช่องด้วยกัน อ่าเปิดครั้งแรกใครมีคูปองหนึ่ง cp ม่วงก็สามารถใช้ในส่วนของตัวคูปองนี้ในการเปิดได้ผมก็วัดดวงกันเลยดีกว่าครั้งแรกโอ้โหมาเป็นเขียวอือๆเลย ครั้งที่สองครับผมอ่าราคา สิบห้า cp เฮ้ยจะปืนเลยปะเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ครับผม อืมใครขึ้น cutscene มาให้ตกใจลุ้นนะเนี่ยสังเกตว่าปรากฏครั้งที่สอง epic ก็ออกแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ confirm เหมือนเดิมไม่ว่ามีการล็อก rate แน่นอนนะผม อยู่ที่ดวงล้วนๆในการเปิดของแต่ละคนถ้าดวงดีมันก็ออก epic อันที่ใช่ถ้าดวงไม่ดีมันก็ ออก epic อันที่ไม่ใช่ครับผม <laughs> ครั้งที่สามอ่ายี่สิบห้า cp ครับผมเอ้ยมาอีกแล้วโอ้โหไม่ใช่ครับผมเป็นสีฟ้าแหมแอบให้ตกใจกัน ครั้งที่สี่อ่าสี่สิบห้า cp ครับผมโอ้โหสีเขียวเกลือไป ครั้งที่ห้า เจ็ดสิบห้า cp อื้อหือแล้วก็ครั้งที่หกครึ่งทางแล้วครับผมแล้วก็ใครที่เปิดครบห้าครั้งก็จะมีในส่วนของรางวัลปลอบใจให้ด้วยนะเป็นพวกสติกเกอร์ติดตัวปืน ครั้งที่เจ็ดอืมยังไม่ใช่ครับผม ครั้งที่น่าจะแปดใช่ไหมเฮ้ยมาแล้วเป็นโอ้โห คือเข้าใจแหละว่าดวงมาผม epic มาแล้วสองอันเลยนะ ออกก่อนกำหนดด้วยผมแต่ <laughs> มันไม่ใช่อันที่อยากได้ไง อ่ะเปิดต่อครั้งที่แปดอ่ะสองร้อยหกสิบครับผม เฮ้ยปุ๊บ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 ยังไม่ใช่ผม cutscene มาเร็ว ครั้งที่เก้าอ่ะสี่ร้อยยี่สิบปุ๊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 บโอ้โหเป็นกรอบรูป แล้วก็ครั้งที่สิบ ห้าร้อยหกสิบ ก็สังเกตว่ามันเปิดก็ยังไม่เสียเยอะนะ เสียแบบเทนิดเทหน่อยผม แล้วก็คนที่ดวงเกลืออ่ะกดครั้งสุดท้ายครับผมก็เจ็ดร้อยห้าสิบ ซี พี นั่นเองก็มาแล้วผมกับ skin ปืน ไอ ซี อาร์ วัน ที่เข้ากับทีมภายในซีซั่นนี้ผมก็ถือว่าเป็นอีกลายที่ดูแปลกอ่าน่าเก็บน่าสะสมเลยนะอ่าสรุปโดยรวมสำหรับคนไหนที่จะเปิดหาปืน ไอ ซี อาร์ วัน skin ธาตุไม้ผมก็จะใช้ ซี พี ทั้งหมด สองพันสี่ร้อยสิบหก ซี พี ด้วยกันกรณีที่ดวงเกลือนั่นเองนะ แล้วก็ในส่วนของโมเดลของตัวปืนนะผมนี่ถือว่าสวยนะ ออกแบบเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีเลยผมกับ skin ที่เป็นต้นบอนไซอ่ามาพันเรือยรอบๆตัวปืนใครที่ชอบแบบว่าต้นไม้นี่ก็น่าเก็บอยู่เออพันท้ายปืนนี่ก็สวยและ dot ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของผมของปืนที่อยู่ใน skin epic ของตัว ไอ ซี อาร์ วัน อ่าแต่ว่าปืนมันก็จะเป็นแบบสไตล์สีทองๆหน่อยนะอ่าใครชอบแบบสีทองๆนี่เอาไปใส่กับพวก camo element อะไรพวกนี้เนี่ยก็สวยใช้ได้เลยผม แล้วก็มาดูในส่วนของลายถ้าเกิดว่าใส่กับพวก camo ดีกว่าผมถ้าเกิดว่าเป็นสีทองเนี่ยก็คือปืนมันทองอยู่แล้วนะก็ยิ่งทองเด่นชัดขึ้น สีเงินก็ถือว่าอืมสวยงามใช้ได้อ่าในส่วนของสีแพลตินัมอื่นๆก็ดูโอเคผมสีเพชรนี่ก็คืออือหือชุบทองชุบเพชรครับผมใช้ได้ใช้ได้อ่าแล้วก็ในส่วนของพวกลายทัวร์นาเมนต์ซีซั่นเฮ้ยสวยอยู่นะลายซอมบี้ก็ดีลายแดงก็ได้ผมโอ้ถือว่าเป็นหนึ่ง skin ปืนที่ ไอ ซี อาร์ วัน นี่ใส่กับลายไหนก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ เพราะว่ามันมีพวกลายรากไม้เนี่ยตัดคอนเซปต์ของตัวลาย camo อยู่นะ ก็ถือว่าสวยเลย แล้วก็ตัดมาอีกร้านค้านึงครับผมกับ skin ปืน ซี บี อาร์ สี่ คราวนี้ก็เป็น skin ที่เป็นสไตล์ cyberpunk ครับผม เพราะว่าทีมนี้เนี่ยเป็น element กับพวก cyberpunk เป็นหลักนะอ่าก็ถือว่าดูแบบล้ำๆอนาคตดีอ่าสำหรับใครที่เปิดแล้วก็น่าจะพอรู้ราคาผมแต่ก็มาเปิดกันดีกว่าว่าไอ้ cyberpunk ซี บี อาร์ สี่ นี้เนี่ยมันจะราคาประมาณเท่าไหร่นะอ่าเหมือนเดิมครับผมใครมีคูปองม่วง หนึ่ง ซี พี สามารถมาใช้ในการเปิดวัดดวงได้ผมแบบวัดดวงเผื่อโชคดีครั้งแรกออกได้เลยเงี้ยก็สบายหน่อยอ่าครั้งที่สอง สิบห้า ซี พี ครับผม โอ้โหเขียวยาวๆ ครั้งที่สาม ยี่สิบห้า ซี พี โอ้โหเขียวอีกแล้ว ครั้งที่สี่เขียวแน่นอนเอ้ยไม่เขียวผมฟ้าว่ะเป็นขวดโมโลทอฟครั้งที่ห้าครับผม เจ็ดสิบห้า ซี พี มาเป็นขวานเขียวเขียวครบแล้วนะอ่าครั้งที่หกเป็นเป็นอะไรเป็น skin ซี บี อาร์ สี่ ครับผมนี่ บอกแล้วผม มันอยู่ที่ดวง เออ epic ออกง่ายอยู่ แต่ว่ามันจะออกชิ้นไหนให้กับเพื่อนๆผม ซึ่งรอบนี้พี่ลิงก็ดวงดีนะ ก็ถือว่าออกเร็วครับผม ซี บี อาร์ สี่ รอบนี้ก็ confirm ให้เหมือนเดิมว่าเกมอ่าไม่มีการล็อก rate แน่นอน อันนี้อยู่ที่ดวงใครดวงมันล้วนๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเปิดครบ เหมือนเดิม ห้า ครั้งครับผมก็จะมีของรางวัลแถมติดไม้ติดมือเป็นพวกสติกเกอร์ให้อีกเหมือนเดิม โดยสำหรับโมเดลของ ซี บี อาร์ สี่ ตัวนี้ผมนี้ก็จะเป็น skin ที่เป็นพวกลายเน้น paint กับพวกสติกเกอร์มาติดรอบตัวปืนให้เหมือนกับเป็นไซไฟแห่งโลกอนาคตอ่าถือว่าใช้ได้ผม เป็น skin ที่ดูรำๆดี
If I am ruthless, it is because our world demands it.
อ่ะแล้วก็ side dot ก็เป็นแบบ มาตรฐานของตัว ซี บี อาร์ สี่ อยู่แล้วผมเล็งดีอยู่ในระดับกลางๆอ่าไม่ได้ดีที่สุด แต่ก็ใช้งานได้ผมไม่ถึงขนาด mythic ก็อยู่ในระดับที่เป็น epic ทั่วไป ก็ใครสนใจก็เหมือนเดิมจัดได้เลยนะสำหรับ skin ตัวนี้ผมก็อยู่ที่ดวงในเรื่องของการเปิดเช่นเดิมนะดวงลีก็ออกเร็วนะ และก็เข้ามานี้ผมสำหรับการรีวิว skin ใหม่ในร้านค้า
Sniper down.
Lucky Draw ที่เข้ากับทีมของซีซั่นที่ แปด นี้อ่าเพื่อนๆนะผมเห็นร้านค้าใหม่แล้ว skin ตัวใหม่คิดเห็นยังไงบ้างก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยได้ที่ใต้ description นั่นเองเนาะ
Recon standing by.
และก่อนจากกันไปครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตามกันด้วยนะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ
From the shadows, I emerge.
Friendly Shock R C is coming. Hunter killer drone deployed.
Sniper. Sniper eliminated.
Changing mag.
U A V online.
Contact with enemy.
U A V recon ready for deployment. Friendly Shock R C is coming.
Enemy in sight.
Hunter killer drone ready for deployment. Keep on them. We're winning this one.
I got shot.
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by. Friendly Shock R C is coming. Friendly hunter killer drone deployed.
Contact with enemy! Contact with enemy! Enemy contact!